ส่งออกเดือนพฤศจิกายนขยายตัว 7.1% เติบโตต่อเนื่อง 17 เดือน การส่งออกของไทยเดือนพฤศจิกายน 2568 มีมูลค่า 27,445.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 890,204 ล้านบาท ขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 17 ที่ร้อยละ 7.1 การส่งออกยังคงได้รับแรงสนับสนุนหลักจากการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ตามวัฏจักรขาขึ้นของคอมพิวเตอร์ และการเติบโตของเทคโนโลยีสมัยใหม่ AI ส่งผลให้ภาพรวมของสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัวสูงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ยังคงสร้างความไม่แน่นอนต่อการค้าในระยะข้างหน้า ด้วยสัญญาณการชะลอตัวของตลาดสำคัญ เช่น จีน ญี่ปุ่น และ CLMV ขณะที่การส่งออกสินค้าเกษตรของไทยยังคงอยู่ในภาวะหดตัวจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดโลก โดยมีการเคลื่อนไหวของการส่งออกสินค้าในแต่ละหมวด ดังนี้ หมวดสินค้าเกษตร หดตัว 15.7% ตามการลดลงของการส่งออก ผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้ง ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ข้าว และยางพารา สินค้าที่ส่งออกเพิ่มขึ้น อาทิ เนื้อและส่วนต่างๆ ของสัตว์ที่บริโภคได้ และกุ้งสดแช่เย็นแช่แข็ง หมวดสินค้าอุตสาหกรรมเกษตร หดตัว 2.3% ตามการลดลงของการส่งออก เครื่องดื่ม น้ำตาลทราย และอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป สินค้าที่ส่งออกเพิ่มขึ้น อาทิ ไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ และผลไม้กระป๋องและแปรรูป หมวดสินค้าอุตสาหกรรม ขยายตัว 12.2% ตามการสูงขึ้นของการส่งออก เครื่องโทรศัพท์อุปกรณ์และส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับไม่รวมทองคำ เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ แผงสวิตช์และแผงควบคุมกระแสไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าและส่วนประกอบ และแผงวงจรไฟฟ้า สินค้าที่ส่งออกลดลง อาทิ เคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ยาง เม็ดพลาสติก และรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบ แนวโน้มการส่งออกในช่วงที่เหลือของปี 2568 และปี 2569 คาดว่าการส่งออกปี 2568 จะขยายตัวในระดับสองหลัก เกินกว่าที่คาดการณ์ไว้ โดยได้รับแรงหนุนจากการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล และการผ่อนคลายมาตรการทางการค้าของสหรัฐที่มีต่อจีนและประเทศต่างๆ เมื่อเทียบกับช่วงต้นปี ส่วนปี 2569 คาดว่าการขยายตัวจะชะลอลงจากปัจจัย ดังนี้ เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐที่เริ่มชัดเจนขึ้น ปัญหาราคาสินค้าและค่าเงินบาทที่แข็งค่า ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงอยู่ และสภาพอากาศรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตร ดังนั้น กระทรวงพาณิชย์จะมุ่งเน้นแนวทางการดำเนินงานในปีหน้า ดังนี้ เร่งเจรจาความตกลงการค้าแบบซึ่งกันและกัน Reciprocal Trade กับสหรัฐ เพิ่มความเข้มงวดเรื่องถิ่นกำเนิดสินค้า และกวาดล้างธุรกิจนอมินี ผลักดันการเจรจาและใช้ประโยชน์จาก FTA เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการค้า ร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อบรรลุเป้าหมายการส่งออก ท่ามกลางอุปสงค์ที่อ่อนแอและความไม่แน่นอนที่ยังคงดำเนินต่อไป